เส้นทางรักที่อ่อนโยนกว่าแสงไฟ Billy Bob Thornton Angelina Jolie สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ ขอพาคุณย้อนกลับไปสู่เรื่องราวความรักที่ครั้งหนึ่งเคยร้อนแรงที่สุดในฮอลลีวูด แต่กลับลงท้ายด้วยความเข้าใจอันลึกซึ้ง และความเป็นเพื่อนที่สวยงามที่สุดครั้งหนึ่งของวงการ เรื่องราวของ Billy Bob Thornton และ Angelina Jolie เมื่อคนสองคนที่แตกต่างเหลือเกินมาพบกัน ก่อนที่คนทั่วโลกจะรู้จักชื่อ Angelina Jolie ในฐานะไอคอนระดับโลก เธอเคยเป็นเพียงนักแสดงสาวผู้บ้าบิ่น กล้ารัก กล้าเจ็บ และกล้าใช้ชีวิตแบบสุดหัวใจ ส่วน Billy Bob Thornton คือชายผู้มีชีวิตอาบด้วยรอยสงบ สันโดษ และเป็นศิลปินที่รักโลกเรียบง่ายกว่าฮอลลีวูดหลายเท่า แต่ในความเรียบง่ายนั้น เต็มไปด้วยความจริงใจที่หาได้ยากเหลือเกิน เมื่อทั้งสองคนพบกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มันเหมือนประกายไฟเล็กๆที่ลุกวาบขึ้นกลางสตูดิโอ สองคน สองโลก สองจังหวะชีวิต แต่ความดึงดูดที่เกิดขึ้นช่างรุนแรงจนทำให้สื่อทั้งโลกจับตามองไม่กระพริบ ความรักที่เร็ว แรง และจริงมาก ปี สองพัน พวกเขาแต่งงานกัน ในช่วงเวลานั้น ทั้งคู่เหมือนวังวนของพลังงานสองขั้ว เต็มไปด้วยเสน่ห์ ความบ้าคลั่ง ความหลงใหล และความจริงใจที่หาไม่ได้จากคู่รักทั่วไป บิลลี่เคยบอกว่า เธอคือหนึ่งในช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตผม จะมีสักกี่ความสัมพันธ์กันคะ ที่ผู้ชายคนหนึ่งยังพูดถึงอดีตภรรยาด้วยความอบอุ่นแบบนี้ แม้ผ่านมาหลายสิบปี ในสมัยนั้น ทั้งคู่เคยใส่ล็อกเก็ตเลือดของกันและกัน เคยพูดกันแบบไม่อ้อมค้อม จนกลายเป็นข่าวดังทั่วโลก และแองเจลีนาก็ตอบเสมอว่า เรารักกันมาก แค่นั้นจริงๆ ความรักของพวกเขาตรงไปตรงมา ซื่อตรง และกล้าหาญแบบที่ทำให้ทั้งโลกมองไม่ว่าอย่างไร ก็อดรู้สึกไม่ได้ว่ามันคือรักแท้รูปแบบหนึ่ง จุดที่รักไม่เคยหายไป แต่ชีวิตเดินสวนทางกัน แต่ทุกความรักมีจังหวะของมันค่ะ บิลลี่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ชอบอยู่กับวงดนตรี ชอบใช้เวลาคนเดียว ชอบบ้านเงียบๆที่มีพื้นที่ให้หายใจ ส่วนแองเจลีนาหัวใจของเธอคือการเคลื่อนไหว การช่วยเหลือมนุษยชาติ การเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยง ความฝันที่ใหญ่เกินกว่าคนธรรมดาจะเข้าใจได้ง่ายๆ ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่รักกัน แต่เป็นเพราะพวกเขารักไม่เหมือนกัน บิลลี่พูดไว้ชัดเจนมาก่อน เราเลิกกันด้วยความสุภาพที่สุด เราแค่มีไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันเกินไปเท่านั้น ประโยคนี้อ่อนโยนมากใช่ไหมคะ มันไม่ใช่ความผิดของใครเลย แค่เป็นการยอมรับว่า เส้นทางชีวิตของทั้งคู่ ไม่ใช่เส้นเดียวกันอีกต่อไป วันที่ต้องเดินออกมา อย่างผู้ใหญ่ที่รักกันจริง พอถึงวันหนึ่ง พวกเขาก็เลือกยุติความสัมพันธ์ แต่เลือกแบบสวยงามที่สุด ไม่ทำร้ายกัน ไม่ดราม่า ไม่กล่าวโทษ และที่ทำให้หลายคนอบอุ่นหัวใจที่สุดคือ พวกเขายังเป็นเพื่อนสนิทกันจนถึงวันนี้ เพื่อนที่ยังถามไถ่ เพื่อนที่ยังยิ้มให้กันเมื่อพบกัน เพื่อนที่ยังจำได้ว่า ครั้งหนึ่งเราเคยรักกันมากแค่ไหน ความรักแบบนี้ไม่ได้แพ้ค่ะ มันเพียงแค่เปลี่ยนรูปไปเท่านั้น เส้นทางใหม่ของทั้งคู่ และความสุขที่โตขึ้นกว่าเดิม Billy Bob Thornton วันนี้ใช้ชีวิตที่สงบกับภรรยาคนปัจจุบัน Connie Englund รักยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี มีลูกสาวชื่อเบลล่า และเขาบอกว่าชีวิตช่วงนี้คือความลงตัวที่สุดในวัย เจ็ดสิบ ปี ส่วน Angelina Jolie ยังคงเป็นนักแสดง ผู้กำกับ และนักมนุษยชนที่โลกทั้งใบชื่นชม และความสัมพันธ์ที่ดีของเธอกับ Jonny Lee Miller ก็ยังทำให้เธอยิ้มได้เสมอ เธอเคยพูดติดตลกบนเวทีว่า ดีจังที่ได้เจอ อดีตสามี ต่อหน้าคน สองพัน คน ประโยคนี้เต็มไปด้วยความสบายใจ เหมือนคนคนหนึ่งที่ยอมรับอดีตของตัวเองได้อย่างสวยงามที่สุด ความรักที่สอนให้เราเติบโต เรื่องราวของ Billy Bob Thornton และ Angelina Jolie ไม่ใช่เรื่องของการเลิกลา แต่เป็นเรื่องการเติบโต เป็นความรักที่แม้จะไม่ยืนยาว แต่สวยงามในทุกนาทีที่เคยเกิดขึ้น และยังอบอุ่นอยู่ในใจของคนสองคน แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน บางครั้งความรักก็ไม่จำเป็นต้องจบแบบคู่กัน แต่ขอแค่จบด้วยความเข้าใจ ความเคารพ และความปรารถนาดีแบบที่พวกเขามีให้กัน ก็ถือว่ามันเป็นรักที่สมบูรณ์แล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ฟังเรื่องราวอบอุ่นหัวใจนี้จนจบค่ะ หากชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อให้เราได้เดินทางผ่านเรื่องราวที่งดงาม ไปด้วยกันอีกนะคะ